สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านผมกันกันตพัฒน์นะครับจาก Kan Smart Home นะครับวันนี้เรามาอยู่กันในรายการบ้านและที่ดินนะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูบ้านหลังใหญ่นะครับขนาดพื้นที่หนึ่งร้อย เอ่อ สองร้อยสิบแปด ตารางวานะครับพื้นที่ใช้สอย สี่ร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะครับ หลังนี้นะฮะอยู่ในชุมชนเลยนะครับอยู่แถวอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะฮะลักษณะที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านหน้าเป็นสวนด้านหลังนั้นมีสระว่ายน้ำให้ด้วยนะครับ ตัวบ้านเป็นบ้านสร้างใหม่นะฮะ เพิ่งสร้างเสร็จได้ไม่นานนะครับก็เปิดขายนะครับให้กับคุณผู้ชมนะครับ ห่างจากตัวเชียงใหม่นะฮะประมาณสักสิบกว่าโลนะครับตีว่ายี่สิบแล้วกันเนาะ ก็ขับรถได้สะดวกสบายเลยนะครับ ขอเรียนแจ้งไว้ก่อนนะครับหลังนี้เนี่ยขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์นะครับก็คือเฟอร์นิเจอร์เนี่ยทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะไปเลือกเองได้เลยนะครับก็ไปที่บุญถาวรเลยนะฮะว่าอยากจะได้เฟอร์แบบไหนก็ชี้เอาละกันนะครับขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังสภาพที่เราเห็นก็จะเป็นบ้านเปล่าอยู่เพราะว่าเราไม่รู้เนาะว่าลูกค้าเนี่ยจะชอบเฟอร์นิเจอร์แบบไหนก็เลยปล่อยบ้านทิ้งว่างไว้ก่อนนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมมาแล้วก็ถูกใจเนี่ยเลือกเฟอร์ใส่ได้เลยนะฮะ จากสวนด้านหน้านะครับเป็นพื้นที่สวนนะครับลักษณะบ้านเนี่ยทำเป็นรูปตัว L นะครับฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นพื้นที่ห้องรับแขกใหญ่ๆนะฮะเดี๋ยวเราไปดูด้านในก่อนแล้วก็ออกไปตรงสระว่ายน้ำด้านหลังก่อนนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะทำเป็นบ่อปลาคาร์ฟขนาดใหญ่นะฮะ เน้นหลักฮวงจุ้ยนิดนึงนะครับตัวในส่วนนี้นะครับเราเข้ามาจากตรงด้านหน้าบ้านตรงนี้เนี่ยที่จัดไว้ก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะครับแล้วมันจะมีความต่อเนื่องออกมาตรงด้านหลังนะฮะด้านหลังก็จะเป็น พื้นที่สระว่ายน้ำใหญ่ๆเลยนะครับก็ว่ายได้นะฮะก็ในส่วนของ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตื้นๆนะครับเด็กเล่นได้แล้วก็ผู้ใหญ่นั้นก็จะเล่นตรงฝั่งด้านลึกนะครับ เข้าจากตัวถนนใหญ่เข้ามาประมาณไม่ถึงกิโลนะครับคุณผู้ชมเข้ามาก็ จากตัวอำเภอสันกำแพงนะครับวิ่งเข้ามาตามถนนซอยวิ่งได้สองทางนะครับ ไม่ถึงกิโลก็ถึงบ้านแล้ว บรรยากาศก็ถือว่าดีเลยนะครับแล้วก็ อยู่ห่างไกลความวุ่นวายนะครับการเดินทางนั้นสะดวก จากพื้นที่นี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของครัวกันต่อนะฮะครัวก็จะจัดเป็นเซตครัวสำเร็จไว้ให้นะครับ อันนี้เป็นพื้นที่ครัว เลยจากครัวออกไปด้านนอกอันนี้ก็สามารถทำเป็นครัวไทยได้หรือทำเป็นพื้นที่ตั้งเครื่องซักผ้านะครับสำหรับซักผ้าได้นะฮะ ด้านหน้าบ้านนะครับหันไปทาง ทิศ เหนือนะฮะทิศเหนือ ทางฝั่งนี้นะครับก็จะมีห้องอเนกประสงค์นะครับอยู่สองห้องด้วยกันนะครับคือห้องนี้นะครับแล้วก็ห้องนี้เนี่ยมันจะมีห้องน้ำในตัวด้วยเราจะทำเป็นห้องเมดก็ได้นะครับหรือจะทำเป็นห้องนอนเล็กๆชั้นล่างก็ได้แล้วก็ด้านขวามือตรงนี้ก็จะมีห้องอเนกประสงค์อีกหนึ่งห้องนะครับทางตรงนี้ก็จะเป็น ที่จัดไว้เนี่ยก็คือจัดเป็นห้องรับแขกนะครับเราเอาโซฟานะครับมาตั้งตรงนี้ก็สามารถรับแขกได้เพราะตรงนี้เนี่ยทำเป็น ในส่วนของกระจกบานใหญ่นะครับรับแสงจากข้างนอกนะครับเวลาเราอยู่ใช้พื้นที่ใช้ประโยชน์ตรงนี้เนี่ยจะรู้สึกโปร่งโล่งสบายไม่อึดอัดนะฮะ มองจากตัวบ้านออกไปนะครับด้านหน้าก็จะเป็นพื้นที่ สวนนะครับสนามหญ้ากว้างๆเลยนะฮะเราอยู่แล้วค่อนข้างปลอดโปร่งนะครับเหมาะสำหรับท่านที่เบื่อความวุ่นวายนะครับ ราคาเปิดขายไว้ สิบสามล้านเก้าแสนบาทนะฮะราคาก็ต่อรองได้นะครับจัดพื้นที่ไว้เป็นสี่ห้องนอนห้าห้องน้ำนะครับโรงจอดรถนั้นจอดในร่มได้สองคันนะครับ จากตรงนี้นะครับวิ่งไปที่สนามบินเชียงใหม่นั้นประมาณสิบเก้ากิโลนะครับ ส่วนด้านบนนะฮะด้านบนก็จะมีระเบียงขนาดใหญ่นะครับเราตั้งเป็นโต๊ะสำหรับทานกาแฟในยามเช้าก็ยังได้นะครับแล้วก็ในส่วนตรงกลางของ บ้านนะฮะก็จะมีระเบียงเชื่อมต่อกันนะฮะต่อเนื่องกันเลยนะครับ น้ำไฟสะดวกนะครับมีครบครันเลยนะฮะ บ้านใหม่เนาะบ้านใหม่ ตัวพื้นนะครับเป็นพื้นไม้ปาเก้นะฮะด้านบนนะครับจะซอยเป็นสามห้องนอนนะครับเป็นสามห้องนอน ห้องนี้ก็คือเป็นห้องห้องกลางนะครับมีห้องน้ำในตัวไว้เรียบร้อย ประตูก็เป็นประตูไม้นะครับประตูไม้อ่าด้านขวานี้ก็จะมีอีกหนึ่งห้องนะฮะ หากคุณผู้ชมสนใจนะครับสามารถนัดชมได้ทุกๆวันเลยนะครับกับหลังนี้ อ่าอันนี้เป็นห้องสุดท้ายนะครับเป็นห้องนอนใหญ่นะครับ ถ้าเรามองจากตัวบ้านห้องนอนใหญ่จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะฮะ มี ห้องน้ำในตัวเรียบร้อย ฝากบ้านหลังนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชม โดยทีมงานกันกันตพัฒน์นะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ มีห้อง walk-in closet แล้วก็มี ห้องน้ำในตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวจากกันตรงนี้นะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ